สี่สิบเก้า เอ็ม รอยอะไรล่ะ เอาบัมการ์ดเทียหกอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สวะ โอ้ยการที่อะไรเนี่ยดาร์กซอสดาร์กซอสแมนการ์ดทำเฮียได้วะโอ้โหสิบทุกสิบแต่เต็งได้หนึ่งอิน ขีดเก้า
เฮ้ยกูเล่นภาคไทยไม่ใช่เหรอวะทำไมเฮียลุงโฮมันพูดภาษาอะไรวะ
มันมีแค่เสียงญี่ปุ่นกับเสียงจีนไม่เหรอ
นี่ไงกูว่าแล้วภาคจีนมาแล้ว
เสียงภาษาจีนโดยพันธมิตร
หวังหนิงไหลเงาว่ายจ่องพักหนึ่ง
ว้ายคันแหลดหน้า
ไม่ใช่พี่จอง
ก็ <laughs> เห็นพูดจ่องๆอะไรไม่รู้เมื่อกี้
กูบอกแล้วอย่าให้มันภาคเฮ้ยพี่ดีเข้ามาพี่ดีเข้ามาเกมนี้ไหมครับพี่น่าจะ
มาเนี่ยเดินตามกูหย่อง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 อยู่เนี่ยเห็นปะ
อ่าน่าจะหลับอยู่ตอนนี้
ขนาด เอ เค สี่เจ็ด จะมาเป็นพระไก่กูเฮียมึงจะเอาอะไรอีก
พี่ตี้เดินตามพี่เต้ยมึงว่าไงวะ
ดูก็รู้ใครจ่าฝูง
พูดแล้วแต่ไอ้เหี้ย
กูรู้ใครใหญ่
ครับ
ลูกน้องกูไปนอนอยู่ดิกูงงเหมือนกัน
<laughs>
แล้วกูตีแฟรี่ระหว่างกูเดิน
ทำไมใช้ fairy อ่ะไม่ใช้ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ
อ่ะไม่ตีไว้ก่อนหนึ่ง
อ๋อตีบวก fairy เฮ้ยไม่เอาเอาตีพร้อมกันเลยดีกว่าอย่างนั้นอ่ะมา
เอ้ยโอ้โห
เราเราแบบว่าตีพร้อมกันเลย
ได้ ต้องมีตัวหนึ่งแบกแล้วผมจะตีมจออยู่พี่ตีมจอมาดิอ่ะมาละ
กูไม่ได้เติมนี่กูเหยิน
ไอ้เหี้ย fairy กูขอบวกบวกหก นี่คือแบบกูไม่ขอเลย
ตังกูหายสงสัยกูเอาตัง
ไอ้สแลชกูจะแดงบวกสี่
เอายัง
ไปตีบวก
อะไรก็ได้กูขอ
เอาแฟรี่เอายังพี่ตาม
fairy กูบวกหกนี่แต่เปิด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 อะไรไป
กูยังกูจะรีบไปเติมทำไม
เนี่ยพี่จะเปิดไลฟ์แบบดูแบบสองอันท้วนเหรอ
เออแบบตัดไปตัดมาเลยอะ
เอาแล้วบอกพี่ไหนพี่เอาแฟรี่พี่ขึ้นมา
แป๊บนึงดิยังไม่ได้เปิดไลเตอร์
อ้าวเฮียงั้นก็เห็นในนี้ผมมาดิ
เห็นอะไร
ผมจะตัดภาพไปที่พี่ยังไงวะเนี่ยนี่ดีกว่าเอาพี่ดูผมดีกว่า
อ่ะอ่ะนั้นนั้นทีละคนดีกว่าดูเต้ยก่อน
อ่าดูของผมนะ
อ่ะโอเคโอเค
เอายัง
อ่ะดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
ดูนะ
อ่ะดู
สอง สาม
นับตลอดนับ
สี่ ห้า หก ห้า หก
เฮ้ยเฮีย
ห้า
โอ้
หก
ไอ้เหี้ย
ไอ้แม่เกมไหนดูพี่ต่อดิ
เป็นไรเต้ยโค้ชเบต้า
เออเอาดูพี่ต่อ
โค้ชเบต้าเต้ยโค้ชเบต้า
ดู ดูของพี่ดิ
มองมองโค้ชเบต้าไอ้เบลลี่ค้อนแดง
สัตว์บวกสามไปรีคอนแดงไอ้เหี้ย
เอาละครับตอนนี้ก็ผมไปตีกามมานะฮะดอกแฟรี่เดี๋ยวเราจะมาตีบวก
ไอ้เหี้ยเกม โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่ง เฮ้ยโหยิ้มแม่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อ่ะบอกบอกสี่ปุ๊บมึงเหมือนกูจะเหมือนกูไง
ห้า
เฮ้ย
ใจเย็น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 รอก่อนรอก่อน
ไอ้เหี้ยแม่งดวงดีจัดเย็ดเป็ดเย็ดหมู
ตรงดีอะไรวะแค่ตีแค่นี้แล้วนึกเดียวดีที่มึงดูเนี่ยแข่งของกูไหมมึงเห็นเนี่ย แดงแดงเนี่ย
ดวงดีไปเปล่าสุดหล่อ
ผมตีล่อก่อน
เฮ้ยโอ้โหสูตรเยอะซะด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่ง อ่าเอาละเอาละ
อ่า ไอ้เฮียนี่โดนกูล่อไงกูแล้วกูหันสวนอ่ะกูหันสวนไปที่ทุกคนนับตลอดนับพร้อมกันว่า
หก
เนื้อ
มึงจะนับหนึ่งเหรอ
หก
อุ้ย
นี่ไงน้อง
เฮียเจ็ดปะล่ะร้อยได้ damage ร้อยหนึ่ง
ของพี่หก ไม่จำเป็น หยุดหยุดหยุดเพื่ออะไร
เพื่อเอาแมว
สอนจัดพี่จะเป็นร้อยหนึ่ง
ไอ้ยัดแม่แล้วคือกูต้องซ่อมไง
ผมมาดีน้องมาด
แล้วกูต้องซ่อมอีกเฮียเลย
ิคืออัพเลยได้ปะอัพขั้นเลยได้ปะ
ไม่ได้ไม่ดีหรอกไม่ดีหรอกไม่ดีอัพอัพขั้นไม่ดีหรอกมั้งดีเหรออ๋อ
ช้าเลยละกันน้อง
enchant หนึ่ง
โอ้โห
สอง
เนี่ยฟันกรามเนี่ยเห็นปะ
ไป
สาม สี่
ผมต้องซื้อแฟรี่หนึ่งอันเพื่อมานี่ก่อนไม่เป็นไรแต่ผมไปหาไปหามาก็ได้
ห้า สี่ ห้า สาม ห้า หก
อันนี้อันนี้นับเลขอะไรครับเนี่ย
หกละไม่เป็นไรพี่หกละแฟรี่ผมอะบวกหกเพื่อออฟแมว
เฮ้ ยหกพอหรือ
สุ่มการบอสแม่งเลยดีปะไหนๆก็มาพอละขออนุญาตแล้วกันนะ
ดีครับ ดีครับ
ขอหนึ่งใบได้ใช้แบบชัวร์ๆนี่ไงกำลังจะกำลังจะสุ่มเนี่ยดูอยู่เปล่าผมถามพี่ว่าพี่ดูอยู่ไหม
ขอดูด้วยดิขอดูด้วยดิ อ่าดูแล้วเอ้าพร้อม
ดูนะ
ถ้าได้มูลไลท์เดี๋ยวเปิดตูดให้ดูเลย
อ่ากูแล้วนะ
ตูดพี่ใช่ไหม
คนเดียวนะ
บะโบ๊ะบะโบ๊ะ
ไป
โอ้บะบะ
ปึ๊ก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 
โน
ฟิง
ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
แลน
ฟิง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 
ตึ๊ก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 อู อู
โอ
บู
้
อุ้ยมูลไลท์อู้
เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยมึงใครเนี่ย
ไอโอ๊ต
โอ้เด็กวัด
ไอ โอ๊ต
move speed สามเปอร์เซ็นต์ damage reduce
อุ้ยหากันได้ควักควักควัก
เฮียโอ๊ตมึงใครเนี่ย
โอ้ยวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
มึงมีการ์ดใบนี้ในนี้ด้วยเหรอวะ
วิ่งตามคนอื่นไม่ทันอะคือเขาตามไม่ทันเอางี้ดีกว่าเต้ยเวลาแบบไฟฟาร์มอะ
ไม่มันมีในนี้ด้วยเหรอไอสัตว์มันเป็น mini boss เหรอ
นี่ไงเนี่ยสองจุดสี่
โอ้โหล่างสุดเลยสัตว์สองเปอร์เซ็นต์
เอาไว้ต่อยบอสไงต่อยบอสไงวิ่งไปกับเพื่อนวิ่งไปต่อยบอสก่อนเขา
เรียกว่าเด็กปลายแถวเด็กปลายแถวเด็กปลายแถวเจอเจอเจอกูเจอบอสกูเจอบอสเนี่ยจะพูดอย่างนี้ก่อนตลอดเพราะวิ่งไวที่สุดใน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 เซิร์ฟเวอร์
ใบสีฟ้า
คือซัดที่หน้าก่อนเลย
โอ้ยยี่ห้าล้านนะยี่ห้าล้านนะสัตว์
move speed สามอ่ะ เอาเอาเลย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 
ตาย
เร็วเร็วเลย
ไม่พี่ทามเร็วๆพี่เร็วๆผมจะทำอย่างอื่น
โอ้โหที่กูเพิ่งออกวะมาแป๊บนึง
ไวๆเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปเวลต่อเลยที่
พี่ทามไวๆพี่ทามไวๆไปเร็วไปทุ่มก่อน
ไม่เดินผิดฝั่ง
พี่ทามผมขอพี่ได้การพอดีเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องมาแชร์กันอยู่ดีความโหดของแต่ละคนมีผลดีกับพวกเราทั้งคู่
ไม่ไม่เอาดีดิตอนเนี้ยดวงอ่ะมันโค้ดเบต้านี้
อ้าวเอาดีดิมึงจะไม่ดีทำไมอะไรเนี่ยคอยไปต้า
โค้ดเบต้ามันถ้าได้ดีแล้วโค้ดเบต้ามันหมดดวงไงเข้าใจปะ
ไป โอ้โหไม่หมดหรอกอ้าวอันบนอันบน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ข้างบนอะไรก็ได้ข้างบนอะไรก็ได้ตึงๆ
อะระหะโต เราเน้นสูตรแบบเราเน้นเราเน้นสูตรแบบว่า
ไอ้ ไม่ ถ้ามึงได้ฟันโยกมานี่กูขำจัดเลยนะ ถ้าฟันโยกมาอีกใบนี่กูขำจัดเลยนะ
ไอ้ฟันโยกแน่จริงมึงมาดิมึงกล้าเปล่า
อ่าอ่า
แน่จริงมึงมาดิไอ้เหี้ย
อ่า
แล้วมึงท้าทายไง
กบไอ้กบเขียวกูขอท้ามึงเลยกูขอท้ามึงเลยกบเขียวมึงมาดิไอโอบอรอนสีฟ้ามึงมาดิแน่จริงมึงมาเลย
เออ เอาดิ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 
มาดิหมาป่ามึงแน่จริงมึงมาดิไอ้มังกรแขนเดียวมึงมาดิแน่จริงอ่ะไอไอไอกอบบินบินมึงมาดิ
เอาดิ เออเออ
มาดิฮอกเบบี้มึงมาดิ
เออ มึงมาให้หมด
ท้าหมดอ่ะมาให้หมด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้
จงออกมากูท้ามึงแล้วเหมือนมึงแบบเป็นสิ่งได้รับอ่ะถ้ามึงมีจริงมึงออกให้กูเห็นมา
เฮ้ยทำไมสีทอง
ออกมาไอ้การไปสีฟ้า นั่นไง ทำอะไรได้โบลิ่ง
นี่ไงล่ะ
เฮ้ย
แบท
กิฟฟอน
โบลิ่งแบทตีออกโบลิ่งแบทเปล่าใส่ auto spell ใช้นั่นน่ะ
กูลืมกูไม่ได้ท้าเฮียนี่ว่ะกูลืมท้าว่ะ
auto
ไอ้เฮียอีกนิดนึงก็เป็นต้นไม้แล้วมึงไม่หลบไป
อ่า
ไม่ auto spell
หน่อยวะ
น่าโบลิ่งแบท
เมื่ออุปกรณ์ใน Swordman จะมีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ปล่อย skill วอลแวต Swordman ติดต่อด่วนๆ
โอ้ยพี่พี่ได้รางวัลปลดล็อกป่ะน่ะ เอ ที เค บวกแปดเย็ดแม
เฮ้ย เอ็น
่
เค แปด อันนี้เอิร์นอยู่นะ
เย็ดแม่มึงเอาจัด
ล็อกเอิร์นอยู่ขออนุญาตขิงในคิวนะอันนี้ขิงได้ปะ
เฮียเข้าสิงการ์ดกลุ่มพี่ไม่ไหวหรอกเขาการ์ดกลุ่มไปแล้ว
ไม่รู้ว่ากูก็ขิงคิฟฟอนหน่อยกันเฮีย
เปิดอะไรเพื่อน
ระวังอุกกาบาตนะ
เริ่มเกมเล่นไม่เป็นนะตอนนี้ทำไงวะ
มันจะมีการ์ดวิ่งลงมา
แล้ว
ตีมอนแล้วก็หลบหลบหลบ
แล้วมองเออแล้วเดี๋ยวมันจะมีการ์ดที่เป็น buff อะตกทางซ้ายนั่นนั่นนั่นเห็นปะ
บัฟอะไรอ่ะ
นี่เนี่ยคือแหละแหละ shatter card นั่นน่ะ
มันดูตรงไหนพี่ว่าได้บัฟอะไร
ชาชาคิริโตะช่วยกูด้วยช่วยกูทีมจะตาย
มันจะเป็น มันจะเป็นการ์ดลอยๆ ให้เราวิ่งไปเก็บ
แล้วเราจะดูได้ไงว่าเราได้
แต่ถ้าเกิด
buff การ์ดอะไรตอนนี้
เอ่อ มันจะอยู่แป๊บหนึ่งอะ รอดู
นี่เป็นบอล
ข้างหลังมาแล้วการ์ด
Storm Vortex อะไรไม่รู้คืออะไรไม่รู้
Storm Vortex ไม่รู้ เก็บเก็บไปเถอะ
น่าจะเป็นผลดีกับเราถูกไหม
ใช่
แตก
แล้วมันจะมีเนี่ยที่แปลงร่างเป็น
เด้ง
Valkyrie อ่ะ เราจะผ่านไอ้พวก stack ที่แบบ เอ็ม เอ ที เค เอ ที เค หมื่นหนึ่งอะไรเงี้ย
โอ้
สมุดมันจะผ่าน
เฮ้ยเก็บหน่อยเก็บหน่อย Storm Vortex อีกแล้ววะ
ลองมอเท
นี่ไงมันฟ้าผ่าลงมาเนี่ยปั๊มปั๊มปั๊ม
เออเออเออเฮ้ยอันฟ้าผม
เอาเหรอ
อ่าเฮีย
เออกูก็นึกว่าเอฟเฟกต์
บัฟบัฟ
ปั๊มมาแล้ว
เลือดเลือดเลือด
อะไรอะ
first aid first aid
อันนี้ elite ปะ
Elite elite
กูโดนอะไรเนี่ยกูจะเป็นลมแล้ว
อยู่นี่มานะไอ้เฮีย
เฮ้ยทำไมระยะเวลาการเล่นกูเป็นห้าร้อยสี่สิบวะ
คืออะไรยะเวลาการเล่น
ระยะเวลาการเล่นวันนี้มันสี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยสี่สิบอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่สี่ร้อยแปดสิบ
โอ้
กดกินยากดอะไรเปล่า
กูต่อย
เฮีย skip ดันได้หลายเวลเลยเนี่ยถ้ากด skip ดันอะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยแม่งนับตอนหลังวะเฮ้ยเฮ้ยตีดิ
ระวังอุกกาบาตระวังอุกกาบาตออกมาออกมา
โอ้โห
ตัวกูเดินไม่ได้ว่ะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ติด
เฮ้ย Valkyrie Valkyrie แปลงร่างหน่อยแปลงร่างหน่อยเออ
แท็บ อุ้ยใครแปลงร่างวะ
เฮ้ย
โคตรโหด
เฮ้ย
มาแล้วตัว
ได้
เฮ้ย
แบกตัวแบกอุ้ย
ไงอ่ะ
มาแล้วแบกมาแล้ว
เหี้ยแทงทีเดียวตายเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โด เฮ้
กูเหยียนเวอร์จัดน้องเวอร์เกินเอาดิ
ยเฮ้ย
ไม่ใช่ของพี่ใครก็ไม่รู้เก็บ
เออ
เอาใครวะ
เกินเทเกินเทเกิน
เฮียตายหมดเลย
เฮียแปลงร่างไปเมื่อกี้นี่เป็นกูจะเก็บไว้นะไม่อยากใช้นะมันเท่เกินเฮ้ยเอ้ยกูกูกูลูกหัวขึ้นหัวก็
จะหมดเวลาแล้ววะ
เฮ้ยโอ้โหหมดแล้วไอ้เฮีย
กระบาดบนหัว
ไอ้เหี้ยหมดเวลาแล้ว
พี ที เค สามหมื่นไหมอ่ะ
แล้วแล้วแม่งจะได้เนี่ยสมุด
หาเอ้ยแล้ว
สมุด
เฮียทีนี้ไม่แย่งเก็บเลยสัตว์กูเห็นแล้วแย่งกันเก็บเลยทีนี้
สมุดผ่านเพียบอะ
เอ็ม เอ ที เค
ใครๆก็อยากจะบินได้
อยากผ่านสมุดเลย
คุณก็เป็นได้นะวาคิลี่
เฮ้ยโดนแช่
โอ้มาแล้วข้างหลัง
ไม่ตัวกูค้างวะ
ไว้ตัวแช่ โอ้ยฟ้า
อื้ออื้อห้าสี่สามสองหนึ่งลงเล็กลงเล็กลงเล็กแองแอง
ลิง
อันมู
อาบับ
ผมต่อย กูตีดีกว่าไอ้เหี้ยต่อยพอปกติ
ต่อยดอกเท่าไหร่
ห้าหมื่น
ตีห้าที
ตีห้าทีเฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเดวลิงไปหนึ่งดอกนะครับผมได้แบบวะมันได้แบบวะ
อุ้ยอะไรอะเกือบตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยบ่อไฟ
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไม่ได้ว่ะถ่ายถ่ายเดวลิง
เฮ้ยบาเคลลี่บาเคลลี่
เอาดิเอาดิแบกดิ
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอเอา
เอ้า แม่งเด้งเข้าตัวผมเฉย
แบกดิแบกดิ ไม่ damage ห้าสิบล้าน
เนี่ยเทมาก
ไม่แล้วแล้วแล้ว
ห้าพันห้าพันเค
แล้วไม่เก็บใช้แบบยังแบบดันธนาหรืออะไรเงี้ยเหรอมาใช้กับดันในเปรตเนี่ยนะ
มันมันเก็บไม่ได้มันเก็บไม่ได้เพราะพอมันเข้าตัวปุ๊บมันนี่นี่เลย
มันมีแค่ดันนี้
มันเป็นการ์ดเหรอ
เดินให้มันเป็นการ์ดตกพื้นเดินผ่านมันก็เก็บ
ก็คือเก็บปุ๊บเฟสต่อไปก็หมดเลยนะแล้วทำเพื่ออะไรวะ
อุกกาบาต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 
เฮ้ยอุกกาบาตอุกกาบาต
จบละได้ห้าเจ็ดอันนี้คืออะไรต้องเริ่มเกมอีกรอบเหรอหรือว่าไงหรือว่าจบแล้ว
จบแล้วปะ
จบจบแล้วปะยังไม่เพิ่งเนี่ยเพิ่งผ่านครั้งแรกเหมือนกัน
อ่ะ
จบแล้วเนี่ยมันบอกอาราเคิลระดับที่หนึ่งเนี่ยได้ของแล้วเนี่ยไม่เห็นนะเนี่ยของก็ได้ไงอ่ะอ๋อนี่ไงได้เศษมาสองเก้าอันไอวิวโกดมาหนึ่งใบทิปบัคการ์ดหนึ่งใบ เอาเรื่อง เอ้ยแมงสาบได้ เอ็ก ที เค สามนะครับผมจะล่าบอสมาก
อ้าวสิบเวลเองมั้งโหสิบเวลเยอะนะจะไปล่าบอสเลยไหมไออันนี้ไงเรามีพระไอเรามีเรามีวิคนหนึ่งมีพ่อค้าคนหนึ่งมีมองสองพี่หาพระมาเลยแค่นั้นแหละ พีทโอ้มอง
มองสองหาหาดี พี เอส หา ดี พี เอส เราจะไปล่าบอสขอดูอาชีพก่อน
อ่ะงั้นไปทัปเปอร์งั้นไปทัปเปอร์
เอาไปเอากามดีกว่าไป
โอ้โห
ไปเอากามอะไรไป
อ่ะไปทัปเปอร์ไปทัปเปอร์
<laughs> เอาเหี้ย
แต่เอากาม เอากามมึงกล้ากามเสร็จกูไปไอ้เหี้ยต่อบาเกอรี่ต่ออีกอะ
พี่มาแล้ว
ไปพี่รันชนแก้วกัน
มีเปล่า
มีดิ ให้ให้พี่ชนแก้วก่อนให้พี่ชนแก้วก่อน พี่ให้เขาชนแก้วที มีทุกท่าแต่ไม่มีแก้วอ่ะมีดิ
มีทุกธาตุได้อัพหรือเปล่าชนแก้วเฮ้ยโอ้โหไล่นำเธอด้วย
ชนแก้ว โอ้โหยันแม่กดทุกอย่างไอ้เหี้ย
ลีไลกดทุกอย่างที่ไม่ได้ชนแก้ว คนเราต้องหวดเลยวะเต้ย
โหดเลยมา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 แทงละ
ไอ้เหี้ยเลือก auto บอสไม่ได้
ไม่ได้อัพชนแก้ว แมวดำกูก็ไม่มี
<laughs>
ขอโทษนะกูสติลไม่ได้อยู่หิวกูหิวกูหิวกู
น้องไม่ต้องตีน้องไม่ต้องตี
บวกชุดเพิ่มพี่ทาม เอ้ยเปลี่ยน
เคลี่เคลี่ก็ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนชุดยังเปลี่ยนชุดหกสิบยัง ชุดหกสิบมันป้องกันเยอะกว่าชุดกาชา
ไปถึงอะไร
ชุดดันอะ
อ๋อ
มีแฟนไหม
มีแฟนมีแฟนมีอะไรไหม
น่าจะมีทุกอย่างน่าจะมีทุกอย่างที่ไม่ได้ที่หมายที่ไม่ได้พูด
กูตายแน่เลย
แล้วผมทุบแล้วผมทุบ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ตีตี ตี
ครึ่งหลอดละ
เฮ้ยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
ตี
ไอ้เหี้ยอ๋อกูยัดแม่ยิ้มหวานเลยตัดไปหวานละ
ไอ้แนทฮิวกูไอ้แนทฮิวกู
เทพเมคาจะตาย
เฮ้ยมึงไม่รีเลือดออกวะเพื่อน
โอ้โหมึงต้องเห็นมันโดนมันโดนตีสี่ทีตายอ่ะ กูรีไปสามรอบแล้วเมื่อกี้
พ่อขาตายแล้ว
เฮียกู
มีชุบชีวิตไหม
กูจะได้
กูถามว่าพีทมีชุบชีวิตหรือเปล่า
มีมีเพิ่งชุบกูไป
มีมีมี
โอเคชุบเลยชุบเลย
ไหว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 อีกนิดเดียว
ไหว
แซงมีซึงมีอะไร
ไม่ไหวแต่ว่า steel body กูจะหมดละตอนเนี้ย
ตายเฮียกูจะตาย
เอา reset ไงสอง steal สลับกัน
เออโอ้เด้งอย่างไว
pro player
พี่ตามพี่ตามขึ้น
เออ
steel เลยพี่ steel body ผมหมด
กูจะหมดละ
อ่า steel body พร้อมกันนี่หว่า
เดี๋ยวกูได้กูหมดละ
มึงมึงอันนี้ไปกันไปก่อนลำแป๊บมึงน้อง
โอเครู้เรื่อง
ทำเสร็จแล้วตายแล้วจะตายแล้ว
ลาช็อต ลาช็อต เอ้ยเอ้ย
เก็บแตก
โอ้แล้วกูเอ็มวีพีไงเฮ้ยมีไม่มีดาบถ้าดาบตกมันจะขึ้นตรงนี้เลยขวาล่างคือรูบี้ได้ห้าแล้วว่ะ
อุ้ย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 
ไปเอากิโลไปไปเอากิโลไป
อ่าไปเอากิโลไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูลืมถ่ายรูป
ตายแล้วเหรอ
อ้าวกูถ่ายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยพวกมึงอย่าขวางดิ
เอา
เฮ้ยรอด้วยครับตกรถรถแรงกูหน่อย
พระไม่มี
เปิดแล้วเหรออันนี้เปิดยังอ่ะ
ไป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 รอรอรอ อ่ะกูตีละ น้องเอาตัวเดินออกไปเลยน้องอย่ามายืนยืนรอบัฟข้างนอกอย่างเดียว
บะบะบะ ตีดอกเท่าไหร่สองหมื่น
หลังเที่ยงคืนกูขอไปจัดการกับ stamina ตัวเองก่อนนะ
<laughs> อย่างน้อยเรายังได้ใช้โควต้าไงใช่ปะล่ะ
โอ้โห
โอ้ย
เด้งเลยครับผมนางเงือกกู
ทำให้เรารู้ไงว่าด็อปเปอร์ day one ไม่ยาก
มันไม่ยากหรอกมัน นิดนึงอ่ะ
โอ้โอ้
จริงครับพี่อันเนี้ยเราต้องเคลียร์ลูกวันแรกจบนี่ไปกลางอีกตัวหนึ่ง
เอ้ยการไม่มีลูก
กูจะตายกูจะตาย
คือจะไปไหนก็ได้กูขอ stamina กูแป๊บนึงได้ปะล่ะ
เออเฮ้ยกูจะแตกกูไม่มีปั๊ม
ใช่ครับ
มีคนลากโบวกบอสแล้ววิ่งเหรอ มึงเหรอไอเทพไหมคะ
มีคนเดียว
มึงไปแอบข้างหลังพ่อค้าอีกทีไป
กดผิด
เออมึงไปยืนหลังพ่อค้า
ว่ามันต้องถึงเวลาที่กูจะต้องรีเลือดแล้ววะ ไอ้ผู้เหยียนตายเฮียกูจะตายตามผู้เหยียนแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอเคชุบทีชุบทีมีใครมีใบไหมมึงเอาใบมาชุบกูดิ
ขอโทษขอโทษนะพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ได้ยินไม่ชัด
โทษนะชุบกูทีมีใบปะน้องมีใบใบใบชุบปะ
ไม่มี
เฮียอะไรมีใบชุบตอนต้นกี้
ไอ้เฮียนางเงือกอยู่ไหนชุบเพื่อนกูที
เฮียตีกระโปงมาแล้ววะไม่มีเพียไม่มีนี่เฮียช่วยกูด้วยใครก็ได้อย่ามองอย่างนั้นอย่ามองเออ หนังเงือกชุบกูว่าเราไปว่ามาใหม่หน้าได้ปะ
ไม่ไม่แต่กูไปแต่กูไปจบเลยกูไปแล้วจบละ
เฮ้ยมันวิ่งเอามันไปใกล้ๆมันใกล้ๆ
เฮ้ยมันบินจะบินอยู่ที่เดิม
กูเดินตามบอสอยู่มันใครใครใครล่างแม่งไม่รู้ว่ะ
ถ้าถ้ามันมาแสดงดู stream แล้วไอ้เหี้ย มึงอย่าลากบอสแล้ววิ่งดิ
ไม่รู้ใครล่างแม่ง
กูก็ว่าเด็ดดีเฮียมีพระมีนู่นมีนี่เฮียเอ้ยพระกูเวลห้า
กูตาย
ไม่จริงๆผมจริงๆกูเอาพากูมาเล่นได้นะสองจอแบบชิวๆเออกำลังไป
ไม่แต่ตอนนี้มึงมาก่อนเพื่อน
นางเงือกปลุกกูที
ที่กู
มีคนแทงอยู่นี่
เลขสี่เหมือนเดิม
ใครพาวิ่งวะ
ออสการ์ออสการ์ไม่รู้ใครอยู่เรามอง
ผมชวนแล้วผมชวนแล้วผมชวนแล้วเขาตี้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 
ตอนนี้ตอมให้แล้วอ่ะผมบอกเลยนะว่า
โอเค
stamina ผม stamina ผมกระจาย
เอาเร็วเขาเร็วเขาเร็วเขาเร็ว
ไอ้ไหวไหวไหว
ได้แต่แรด
อุ้ยสแลช
อุ้ยได้แต่แรดสามคนเย็ดแม่โคตรตึง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจิตหมู
เย็ดแม่แต่แรดสามอันโอ้ตายเออ
สแลช motherfucker สาม double น่ะ
เย็ดแม่มาเดี๋ยวฟังคือสามสแลด
นี่ขอยังรับหนึ่งเอ็มนะครับเนี่ยกดขายตรงไหนวะ
แล้วมันเออเดี๋ยวราคาอุ้ยอันละห้าอันละล้านห้าแลดแพงกว่าจะแพงกว่าแฟรี่แล้วอ่ะ
ไปขายเลยเดี๋ยวกูประมูล เย็ดสแลดกูขอขออนุญาตตีตีบวกได้ป่าวะ
นี่แฟ
ไอเต้ยมาหนุนกู
ตีเลยดิตีตรงนี้เลยต้องตีตรงนี้ห้ามไปตีที่อื่นกดเลย
หก
ด่วนๆ
พอไหมพอปะมันออฟได้เลยปะฮัลโหล
มันออฟได้แล้วแต่ว่าเราต้องการที่
บวกเจ็ด บวกหก บวกห้า
เอากู้โบหนึ่งได้ลาดเพื่อนดึงเลย
มันไปไวมากเลยอ่ะในการที่เราแบบ
ทุกอย่างมันจบสิ้นแล้วสัตว์กูก็ไม่น่าเลยหมดแล้วว่ากูอยากไปฟาร์มแล้วว่ากูอยากอยู่คนเดียวอะ
<laughs> เฮ้ยไปดิดิกามอ่ะขอกามตัวหนึ่งได้ไหม
เอาตัวไหน กามไม่ไหว damage ไม่พอ
นี่ขายเลยครับ
รู้ได้รู้ได้ไงว่าไม่ไหว
โอ้ผมไปตีบอสมาทั้งชีวิตพี่
เราต้องไปเคลียร์ stamina ที่ไหนให้มันทันวะ ไปไวเลยแยกกันห้าตี้คนละมุมหรือว่าไม่ต้องใช้บัตรแดน
แม่ก็ใช้ก็ใช้ก็ใช้บัตรนั้นไปเลยเคลียร์มันก็เคลียร์ไหวอยู่แล้วนี่
น่าจะคุ้มกว่าปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องมาล่าบอสแล้วว่าสิบนาที
ซื้อง่ายขายคล่อง มันไม่มีอะไรแล้วตอนเนี้ยโผล่โผล่มาทีพรุ่งนี้ก็เวลเก้าสิบก็ไม่ต้องตกใจนะกูไปซื้อไอดีมา
<laughs> ซื้อไอ้เฮียน้ำยาเฮียแหละไอ้เฮียคนที่กดอะ
เออไปซื้อเฮียแกงน้ำยานั่นแหละเอามาให้กูมึงเลเวลเยอะกันไปแล้ว
ต้องลงสะดุนลงมา อาวุธกาชาไม่มีสุ่มครับซื้อได้เลยตัวขายโซ่คุณลุงขายโซ่ตรงพอนอะตรงข้างๆคาฟ้าด้านล่างตรงกลางเจอโบลิ่งเดินตรงเดินตรงลงมาข้างล่างอะแล้วมึงก็จะเจอคุณลุงยืนอยู่กับคาฟ้าคุยกับตัวนั้นหน้าที่สองเอาว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะรีบมาตอนเช้านี้ขออนุญาตไปก่อนแล้วกันเพราะเดี๋ยวกูต้องมาล่าบอส
เสาแห่งทัน